ทีมวอลเลย์บอลชาติหญิงไทย
วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย
เข้าไปลูก
ทีมวอลเลย์บอลทีม
มันไม่เป็น
ทีมวอลเลย์บอลชาติหญิงไทยฮะฮะทีม อยากมาแสดงความยินดีให้ทีมวอลเลย์บอลยาชิงค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนแอนนะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม นะคะ อยากมาแสดงความยินดีให้วอลเลย์บอลทีม
วอลเลย์บอล
อยากให้เขาเห็นความพยายามของหนูจัง
นี่ไงพี่ทำพี่เก็บทุกอย่าง
นี่คือแกง สวัสดีค่ะ แอนนะคะ แอนโทเนีย โพซิ้ว Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม นะคะ อยากมาแสดงความยินดีให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ ที่จะเล่น Semi-Finals วันนี้ทาง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก นาฬิกาหกโมง
เวลา เวลาหกโมงได้
สวัสดีค่ะ แอนนะคะ แอนโทเนีย โพซิ้ว Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม นะคะ อยากมาแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอล
มันแบตหมดเหรอ memory เต็มเหรอ มันเยอะเกินเลยลูก
หนูไม่มีอะไรในโทรศัพท์นี้แล้วนะไม่มีแอป ไม่มีหนัง ไม่มีรูป แค่จะไม่ มันจะเป็นเครื่องใหม่แล้ว แล้วจะบอกว่า storage full เหรอ